โอ้ โอ้ยเอาโชว์โอ้ยแต้มนี้โอเคครับนี่ปูกันครับผม
เอา
เอาเนี่ยเอาใส่ละผม
เอา
เอาเนี่ยเอาใส่ละ สองแต้มครับโอ้โห ทีเด็ดครับ โอ้โห
ซ้ำนี่ได้นี่
ไซส์กำลังพอกินครับผมไซส์กำลังพอดีครับผมเวลาอยู่ โอ้โอ้โอ้ ปวดคุ้มนะปลาไหล ไปตาโอ้ นี่ครับสุดยอดครับ ตัวนี้โอ้ปลาคอใหญ่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ วิ่งอันนี้ ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ โชว์ครับแต้มนี้ตัวใหญ่ครับนี่โอ้โห
เรรัน channel เย้
อุปกรณ์ครับ หมดเลยไปให้ส่างเฮ้า สูบส่างครับบานเนี่ยอ้าวไปรับชมน้ำกันเลย สิได้บ่มือเนี่ย โอ้ยติดแล้วโอ้ ย อ่ะมาฮอดแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ทีมงานครับปูกันปูออดครับผม ญาติพี่น้องกันแล้วครับอันนี้ก็ ส่าง ตะปุตะปูคนละครับผมนี่ตั้งแต่ อีแม่ใหญ่ผมยายทวดครับยาทวด ยายทวด
ยายทวดเป็นเด็กน้อย
ครับผม มีพ่นขามพร้อมโหมย่างดี มาลุ้นกันว่าสิมีปลาไหลบ่ มันจะเป็นส่างอยู่กลางไหหน้าเลยนะครับ แต่ว่าก็มีทางยางมาถึงอยู่ มันจะอยู่คุ้มนะครับทั้งนี้จะเป็นเนิน จะเตรียมสถานที่กันก่อนครับ เตรียม เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน
เดี๋ยวไปเอาเจลอนก่อน เอาเลยดิ
โอ้แต้มแรกมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยว
ของน้อยของน้อยไม่ยังอ่ะ ได้
ตัวอะไร
โอ้ยได้มาเนาะ โอ้พอได้เยอะโอเคครับผมเอาโชว์ผลงานครับตัวแรกครับ
ตัวแรกมาแล้ว เอาเร็วดินี่
เอาใส่
เดี๋ยว อยู่นี่ละ
ลงไหม ลงไหม
เอาเด้อ
รอแล้ว
ถอยถอยถอยเลี้ยถอยดู
โอ๊ย
เอา
โอ๊ยได้ละ
ไปละ
เดี๋ยวก่อน
ไปไหนล่ะ
อย่า
เบียด
เหมือนก็มูแล้วว่ะดิ
โอ้ ไม่ต้องห่วงครับ
อะไรเนี่ย
สาน้อยๆครับไม่ต้องห่วงครับทำเลมันดีครับ2 แต้มครับโอ้โห ทีเด็ดครับ
พักก่อน
โอ้โห
ซ้ำนี่เลยเนี่ย
เอ้ย
ใส่กำลังพอกินครับผมใส่กำลังพอดีครับผม ฝีมือปูออดครับ
ดำน้ำ
สิงโอกได้มาเนาะมือเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้ครับสากับบ่ใหญ่ครับน้อยๆเนี่ยครับนี่แหละซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใด เมื่อทงอ่ะมาขอนอยู่มองนี่มองเดียว นะครับ โซนนี้ครับเดี๋ยวแพนกล้องหน่อยดู มาขอนอยู่นี่มด เอาเลยไปเข้าร่มไหม ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปยังล่ะ
ก็กว่า
พอน้อย มันจะได้อีกบ่เนาะเฮา
หอย
ไหน
บอกหอย หอยสีทองสิ ไปใส่ไหลเวียด
อันนี้แต้มน้อยแต้มน้อยโอเค
บ่ได้พอแต้มเลย 0.5
0.5 ไม่ได้พอแต้ม
เนี่ย นั่นล่ะอย่าเอาเวียด
นั่นนั่น
จับมาเอาอยู่ทั้งนี้
โอ้ยอีกแล้ว โอ้ เอาโชว์โชว์โชว์โอเค โอ้แน่นอนแน่นอน ได้เร็วต้องโชว์เด้ โอ้ยมือกล้องสิตกแล้ว ฟังนี่ทางนี้พอท่านหา นะครับ อยู่ในกอนี่ก็น่าสิหลายอยู่ นะครับผม ครับ
คือว่าแหลมมันบ่มีแหลม
โอ้ย
ได้หอยพร้อมครับผม
บ่มีแหลมติ
แห้งแล้วครับบัดนี้
เอามาแต่ไส
พี่เลไม่ลงไปหาเหรอลูก ฮะ
เห็นบ่
บักหอยกับมีนะครับโอ้บักหอยบักหอยแม่ตัวใหญ่เนาะระดับพอพันเลย ไอ้ชอบบักหอยนะ ไอ้ดูบักหอยอีกทีนั่น ไอ้ชอบบักหอยชอบบักหอย
หอยตายหอยตาย
โอ้ หอยตายพัน โอ้ยบัดนี้ชอบว่าหอยตายพัน
ตกเอา
หอยกับมีหอยโข่ง
ขั้นมันหรอก
ช่วงนี้เงียบๆแล้วครับ ที่แรกคือส่งคือเหรอเนาะหรือว่าเว้นโดนมันหมุดแล้วเนาะ เมื่อกี้พากันพักแดดนะครับ
เสียแอนบ่ออกก็ได้
แต่ว่า
นึกก่อนน้อย
อันนี้ของน้อยของน้อย โชว์
หูปลาไหล
ผลงาน เยอะ ของน้อยครับของน้อย
ไม่ใช่หูปลาไหล
หนึ่งออกเทละน้อย
ใส่มือเจ้าของ
มีหูปลาไหลน้ำนะครับแต่ว่า บ่มีเลย บ่มีอันเอียงว่าเหล็กแท่ง ข้างนั้นพ่อปลาคอดิ คือบ่
บัวไปแล้ว
ไปแล้ว อ่ะเขาหมุนทางนี้ต่อ หมุนกันเลย
นี่ตัวหางเนี่ย
อะไรฮะ
ไปเนาะ ไม่ยังปลาไหล
มือไหล
โปพ่อไงซ้ำนิ้วโป้ปะ เฮ้ยล่ะ
ได้ละบาทนี่ปลาไหลงูบ่ ปลาไหลปลาไหล
เฮ้ยล่ะ
เห็นเจ็ดมันอยู่
บูละเอาขึ้นมาแล้วล่ะ อยู่หันละหันละแล้วบีกแล้วบีก
เห็นเจ็ดมันอยู่
เห็นอยู่เห็นหางอยู่เลย เออ
งูหรือปลาไหลโอ้
ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
หาบ่เห็น
โอ้ย
แสดงว่าบ่ตัวใหญ่ปานใด
นี่เติบนี่เติบ นี่อยู่นี่อยู่เดี๋ยว นี่ร้อนเนี่ยลูก อะไรอะไรอะไรครับเห็นหางอยู่
มันขึ้นมาอยู่เด้ว่าหั่นเนาะ
ขึ้นขึ้น เสียง
เอ้าคือสิบ่เห็นได้
โอ้ย เฮ้ยแหกเอ้ย
เลยพี่วะ เอ้าคือจะบ่เห็น
นี่ละมันนี่ละนี่ลงมานี่เนาะ
บ่เห็นแล้วครับ บ่เห็นแล้วครับผมมาทางไหนน้ำบาด
เอาใจละ
ตัวพ่อเท้าเท้าอ่ะท่านยัง
นี่นี่
ไหน
ไปแน่
ไหนล่ะโอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
นี่
เอาโชว์โชว์โชว์
มือไหล กำเนี่ยต่อ
โอ้แต้มแรกครับปลาไหลแต้มแรก เสียพี่โอ๊คโชว์ปลาไหลแต้มแรก นี่โอเค เอาไป
เอากูถามว่าเนี่ยกูถามว่าเนี่ยมันถึงหมื่น เดี๋ยวมีครูน้อยอยู่เดี๋ยวครูน้อยฮะ ครูน้อยใช่ป่ะ
สิอยู่ในกอนี่ครับ
จับได้แค่แน่ตะบงหอยล่ะ จับได้แค่แน่ตะบงหอยล่ะ
หอยหลายๆนะครับผม หอยง่ายพร้อม เดี๋ยวไปลูกไส้ของผมก่อนพูดยืนตากแดดแล้ว มันย่อมเขาผม มาชมมาน้ำกันครับผม ต่อไปเรื่อยๆว่าสิได้หลายหรือได้หน่อยปานใดสั่งนี่สั่งประจำตระกูล ครับผม สั่งประจำตระกูล คุณน่าจะของล่ะครับผม พอปลาดุกบ่ทันในกาจับนะครับทีมงานมา
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วต้องหนีไปแล้วไปแล้ว
อะไร
ไปแล้วไอ้ป้อมไปแล้ว
ไปแล้วบ่ได้จอย เล่นต่อไป โอ้เปิดที่แรกคือหมานอยู่เนาะปวดเนาะ เปิดที่แรกได้หอด2 ตัว
น้อยๆนึงได้2 ตัว
บัดเปิดรอบสาสิพ่ออยู่วะเนาะ
แฮก
นี่แม่นมันหลักหลอยลงมาปูว่า ตัวเขาไปนั่งพัก แม่นว่าปูว่า
มันหลักร้อยดิ คืออยู่
คือนี่เรานี่ออกได้มันจะได้
อ่ะรอลุ้นกันครับเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน โอเค ปลาหาตรงกลางสระ ปลาสลิดไงปลาสลิดเดือดไง
ปลาสลิด
เลย ในหอยเชอรี่โอ้โอเคอยู่นี่ ไก่ปลาคอ3-4 ตัว ครับผมหอยเชอรี่พ่อหอยใหญ่สมบูรณ์ จี้หอยต้องแซ่บไปแท้ อ่ะสู่กันต่อไปครับผม
นี่กันเล็กปีสิเนาะ
แต่เนาะหนุ่มมหาลัยเรียนเอกพละมา สูบส่าง สีใส่ความสามารถแนวใดเนาะมึง ฮะ
เอากำลังเอากำลัง
ออกกำลังก่อนเปิดเรียนออกกำลังก่อนเปิดเรียนนะครับ น้องเรียนวิไลคู่นะครับผม วิไลคู่ราชภัฏ ชัยภูมินะครับเอกพละมือนี้สวนมา ลุย จับปลาสั่ง ซ้อมจับปลาก่อนนะครับจังสิไปจับสาวๆน้ำมหาลัยได้เนาะแมนว่าโอ๊ก ฮะ
ครับ
จับปลาบ่ได้จับผู้สาวบ่ได้ดิ เอา โชว์ยักตัวใหญ่ๆมึงกันน่ะคือพอดู พอได้ตัวใหญ่ๆก่อนแล้วดิ เข้าไปครับมื้อนี้ทีมงานเฮา เมื่อกี้ทายว่าท่านนะปลาคอน้อยครับโอเคเก็บไปอีก โอ้บาแมนสีบมี่นะครับพี่น้องก็โอเคอยู่นะครับ ส่างบ่ไง สาบ่ไงภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าส่างนั่นแหละครับ เป็นสาน้อยเนาะตะกี้ก็มีท่อนไม้อยู่น้ำมุมน้ำหยังบัดนี้เอาไม้ออกมาแล้ว เหลือเป็นสาน้อยครับผมสาน้อยๆ ปูกันโซโล่ตัวใหญ่ยักตัววะครับปูกัน
พ่ออยู่ห้องจับบ่ได้ปะ
อ่ะ
นี่นะ
ถามเลยเหรอ
เอาไปเอามันเหมือนอีตัวเนาะ
ไปแล้วเด้
นี่เอาทีละน้อยนี่ เท่ละหลายก็แห้งดีละแห้งได้
หอยมีตัวนี้เลยใส่เกียร์
ใส่ช่วงหอยนะ หอยตัวใหญ่ครับนี่ละที่เด็ดต้องได้ย่างหอยอีก
มันตอนนี้มีฟันกินหอยอย่างไรมันกินให้อีกเลย
เดี๋ยว
มันหมักอยู่น้ำตอนลากขึ้นแบบนี้นะครับ มึงเด้อมันสีได้บ่ นุ่นอยู่นั่นลง ลง โอ้ย ล่มแล้วปวดอ่ะ สองปูครับใส่แรงงานปูเถ่าครับ
ช่วยด้วย
คือบ่มีล่ะ
เอามีดึงขึ้นมาก่อนดึงนั่นยึดตีนเอานั่นน่ะ
ชุดนี้ ได้ล่ะ
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเอาไปเก่งก่อนเอาแม่มันใหญ่ไหล
หนึ่งเอาหนึ่ง หนึ่งสอง
เออ
เปลี่ยนนะ
นี่ ไม่เห็นเลย
หนึ่งตัวหนึ่งอีสองตัว
โอ้ได้ปลาเข็งวันนี่โอ้ย ปลาเข็งปลาเข็ง ปูกันโชว์ปลาเข็งหน่อย เอาไกลแล้วครับผม
สามก้อน
หนาสิได้เพิ่มย่างหน่อยจักตัวสองตัว ปลาดุกเห็นแล้วครับปลาดุกนี่ท้ายกล่องพระท่าน มันเข้าไปในนี่แหละครับ
ไปปลาดุกไปนี่ไปนี่ไปเข็ง
โอ้ก็สิหลายปลาแถบะ
ปลาสลิด
นี่ละ
โอเค คู่อก อ๋อ โอ้ใช่ล่ะ โอ้
อะไรออกจากคู่เตี๋ย
แมนบ่
ออกไป
ออกบ่
ออกจากคู่บ่
คักหลายเด้อ
ฮะ
คักหลาย
โอ้ยซ้ำป่วยแล้วจับไม่ล่ะครับพี่น้องเอ้ยปลาไหลออกจากคุ
บ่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 ออกบ่ออก
โอ้บ่แม่นติ
ตัวไหมครับว่า
ตัวไหมตัวไหม
คันบ่แม่นแสดงว่าตัวใหญ่กว่าเก่า
ปูแม่นปลาไหลเมื่อกี้เป็นปลาไหลหรือปลายังครับ
ปลาไหลปลาไหล
ตัวใหญ่ป่ะครับ
ตัวใหญ่
นั่นนะพี่น้องได้รุ่นแล้วบาทเนี่ย โอเคแล้ว ได้แต้มหนึ่งแล้วปลาไหล โอ้พูนอันนั้นของแท้เต้นออกแล้วโอ้นั่น <laughs> โอ้ย โอ้ เอาลุยกันต่อไปครับขอนแล้วบาทนี่ ยังหน่อยมือนี่กับหมานแล้วครับ บ่พลาดแท้มือนี่ ฮะ เดี๋ยวผมต้องถือคู่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปลามันจะเต้นออกดูเหลือเกิน
ไปจำตำนึง
เอาละครับจับภาพตอนนี้เลยปกติมันจะมีโอ้ เวลาหือแบบนี้
เนี่ย
โอ้โอ้ โอ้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 ยเอาโชว์โอ้ยแต้มนี้โอเคครับนี่ปูกันครับผม
เอา
เอาเนี่ยเอาใส่ละ
เอา
เอาเนี่ยเอาใส่ละโอ้ยเอาโชว์เดี๋ยวแป๊บนึง
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลย
นี่ โอ้ยนี่ครับเพิ่มไปอีกครับเลยโอ้
แข้งตีนด้วยว่ะได้เดี๋ยว
โอ้หมานอยู่ครับผมสาน้อยๆกะโอเคดีนะครับ
ปลาดุกปลาดุก
มาฐานอ่ะเอาอีก
ปลาดุก
ปลาดุกว่าสั้น
มันนี่ต่อมันนี่ใหม่แล้วหยุด
ไหนล่ะ
ให้ลูกน้อยไป
นี่ตัวอยู่ดิ
มา
หัวมัน
ปลาดุกครับ นี่ปลาดุก
หาหัว เดี๋ยวพอแล้ว
ใหญ่คือเสาแห้งเถอะเลย
คิดเดียว
เมื่อยแล้ว <laughs> ปูกันเศร้าแล้วครับเล่าอ้วนเล่าบ่ได้เล่าเมื่อยแล้วมื้อนี้
ไม่ก็
โอ้เดี๋ยว
โชว์โชว์โชว์โอ้
ยังอีก
นี่ได้อีกแล้วโอ้ยลูกจับว่าท่านเลยเมื่อกี้ว่าหนาเลย โอ้ยอันนี้ปูกันสัตว์ไป3-4แต้มใหญ่แล้วครับ เอาลุยอีก มันจะมีนะครับเวลาเอาขึ้นแบบนี้ครับสังเกตนะครับครั้งแรกจับบ่ได้วันนี้ก็เลยต้องตั้งท้ายแบบนี้เลยครับ เอาเหลืออีก อย่างแบบนี้ก็ได้อีก 2-3 เทียครับกอนี่ สูตรเก้า โอ้เฮ็ดแบบนี้ได้ครับมันขอนแล้ว
แต่ว่าสูตรเร็วๆมาตั้งไหมเนี่ย
นี่ปลาดุกรอแลก็มันมาได้ปลาดุก
จะขึ้นบ่ น้ำจะขึ้นบ่
เบ็ดปวดแผลแล้วดิลงมาได้
บ่ปวดดอกมันไว้คนดึงกันเนี่ย
ก็ต้องไปกินน้ำ เก๊กห้วยฮะคืนนี้ไปกินน้ำเก๊กห้วย ไปแล้วครับมีบ่น้อนี่ อันนี้น้อยว่าหนาสิมีครับ
ปีนนั่นล่ะปีนเอาหัวยางลงแต่มันเห็นหากมัน นี่เกินหลาย
เดี๋ยวมาลุ้นกันชุดนี้ มึงมาลุ้นกันชุดนี้สิเป็นยังไง ดูชุดนี้ครับผมหมานมาน้อชุดนี้
เดี๋ยวเครื่องมาสูบอยู่ใช่
โอ้นั่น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 
ตัวนึงไปอยู่แกนี่ตัวนึง
ปลาดุกบ่ปลาดุกบ่
แม่น
ไหนล่ะหมานครับปลาดุกปลาดุก
เขาดัง
โอ้นี่ปลาดุกโอเค ปลาดุกครับ
ว่ามันอยู่แกนี่แหละ ตัวนึง
ได้อีกตัวปะ
ว่ามันอยู่แกนี่แหละว่างันเอา แค่ยังเขาดังพอดี ปีนด้วย